อืมครับผม สวัสดีครับนะ รายงานความคืบหน้า ตอนนี้ระบบเคียง โอเค ใช้ได้ รถสตาร์ทติด ลองขยับเบิ่งแล้ว ขยับไปขยับมาได้สบาย เกียร์ทด ตอนนี้ก็เจาะ ใส่ไดชาร์จเรียบร้อย พร้อมเปิดเพลง <laughs> นี่นะครับ โปรเจกต์รถเก๋งใส่เคียงมอเตอร์ไซค์ เคียงเคสอาถังน้ำมันก็เอาแบบนี้ ง่าย ท่อหันขึ้นฟ้าไปเลย นี่นะครับ ระบบต่อ ใช้งานได้ โอเค อาทิตย์นี้โอเคนี่ก่อน เก็บยังท่านเรียบร้อย เหลือเก็บสายไฟ เหล็กข้านข้างบนนี่ก็จะตัดออก มันบดบังทัศนียภาพว่า ครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนอาทิตย์หน้าต่อ ต้องไปทำงานก่อน ครับผม